สวัสดีทุกคนค่ะ นอนเพิ่งตื่นนะคะ เจ็บคอมากนี่ไง หลังจากไลฟ์สดเมื่อวานนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย คอไม่มีเสียงเลยนะคะ อ่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็นะคะ อีใครตัวไหนนะคะ ออกมานั่งด่ากู กูไม่ให้ค่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยนะ คนอย่างกูไม่เคยจกตานะคะ ก็เอาไปดูแล้วกันนะ กูก็แชร์ไปให้ดูแล้วนะ ใครเป็นศัตรูนะคะ นะ อีผีเปรตตัวนี้นะคะ กำลังหนีออกจากชายแดนตะเข็บนะคะ หลักฐานมีเยอะมาก ไม่รู้ใครเสี้ยมใครนะคะ แอบยังมีไอ้ที่มันด่ากูเนี่ย กูจะแคปไปดูก็ได้นะคะ อุ้ย เยอะมากนะคะ บอกให้ แล้วเรื่องที่มันส่งหลักฐานนะคะ คุณปานปานอะไรเนี่ยนะคะ อุ้ย อยากได้นะคะ เดี๋ยวกูจะส่งให้ผ่านพี่ทนายก็ได้นะคะ กูมีหลังบ้านนะคะ แต่ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีว่ะ ไม่อยากให้เขาแบบมีปัญหานะ ทะเลาะกันนะ เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่านะ อุ๊ย ให้เขาต่อสู้ด้วยหลักฐานที่เขามีแล้วกัน ไม่อยากฆ่ามันนะ เอาแค่นี้มันก็อ้วกแล้วนะคะ อีปิงมันก็จะตายอยู่แล้ว มันนั่งขับรถหนีออกจากนะฮะ ชายแดนใช่ไหมคะ บอกแล้วไง หลังบ้านมันเคยบอกกับป้าแล้ว เวลามันโทรคุยอะ ถ้าได้เงินนะคะ ของไอ้แคะมันติดคุกเนี่ยนะคะ มันเรียกร้องเงิน และตอนนี้ได้ยินข่าวว่าไปดูดเลือดนะคะ ชาวบ้าน เออ เนี่ยแหละค่ะ ได้ค่าน้ำมงน้ำมัน ได้ค่านั่นละถึงหนี ตระเวนตระเวนไงคะ กูบอกแล้วอีนี้นะคะ มันจองเวรจองกรรม หลังบ้านเนี่ยมันเสี้ยมกูสารพัด มันแต่งเรื่อง โอ้ย เวลาอยู่หน้าจออีสัตว์นะคะ หลังบ้านอีกอย่างหนึ่ง ใส่ร้ายป้ายสีกูนะคะ มึงดูดิ ที่มันเอ่ยชื่อมาทุกคนน่ะนะ กูไม่เอ่ยแล้วกูชื่อ เอาต้นฉบับให้พวกเนื้อ พวกมึงเป็นศัตรูมัน มันจะไล่ฟ้องมึงหมดแล้ว มึงคอยดูแล้วกัน มันบอกมันเป็นต่อไง นี่ไง มึงจะบอกว่าไง เออ กูว่ากูโง่ กูก็โง่นะคะ เพราะว่ากูก็บอกแล้ว ถ้ากูปกป้องใครกูต้องปกป้อง เออ เวลามันด่ากันกูยาวยืดเลยนะ ที่กูด่ากันกับมันเนี่ยนะคะ กูด่ามันมาตลอดค่ะ นะคะ เออ เพราะอะไร มันมาหาว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะกูอะจะไปฟังมันได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นเพิ่มคดี อีสัตว์หาแต่เรื่องเพิ่มคดี กูไม่เคยไปสั่งไปสอนให้มันวิ่งไปช่องนั้นช่องนี้ไปหาเรื่อง แล้วมาโยนกู อีสัตว์หมา นี่ไง กรรมตามสนองมันค่ะ เป็นไงคะ อันนี้กูบอกแล้วกูของจริงจ้า ไม่ต้องนะ ไอ้ที่ไอ้แค่ออกมานั่งด่ากู อีสัตว์มึงอย่างนี้ กูมีจ้าหลักฐานน่ะ เออ บัญชีกูอะ 500,000 กว่านะคะ เดี๋ยวกูอะเอาโชว์ดูนะคะ แค่คนอย่างกูไม่ได้ตอแหล อันนี้ของนิดหน่อย อันนี้เงินไทยติดแบงค์นะคะ เอาไว้เล่นนะคะ ไว้เสี่ยงดวง ไม่เกี่ยวกับเงินยูโรนะคะ แค่ อีลูกหมานะคะ อุ้ย ดิ้นดิ้น เอาของเก่ามาเล่าสู่กันฟัง ไม่มีคอนเทนต์ ออกมานั่งด่ากูจะได้ขาย อุ้ย อีตัวไหน อีหน้าหี หีเหม็นค่ะ ว้าย เขารู้หมดเลย อีเนี่ย หีเน่า หีเน่า อุ้ย ตายแล้ว แม่คุณทูนหัว อุ้ย ดิ้นดิ้นดิ้น เอาไปขายไส้เดือนย่างเหมือนเดิมนะคะ ตกอับ ดูหน้าก็บวมจะแตก เอาเข็มเหยาะน้ำหนองหน้ามึงออกหน่อยนะ แคะนะ อุ้ย ปากจะปิดแล้วก็นะคะ แดกทั้งอืดทั้งอม โอ้ย ดีด โอ้ย กลัว สมน้ำหน้า วิสมน้ำหน้า กรรมตามสนองดิ้น อุ้ย เอาเรื่องเก่าๆ กูมาเห่านะ กูไม่สะเทือนแตกหรอกจ้า เอามาเล่าสู่กันฟัง เล่า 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 วิตายแล้ว ไปจับไม้จับมือไปดูดหีนะคะ เพื่อจะหลอกขายไอ้น้ำยาล้างหีเน่าเหรอคะ ใครจะเข้า เออ มึงไปขายอีคิงคองเกอะ เหมา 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 เหมาเป็นแสนเลยเนาะ <laughs> มันสมควรซื้อใช้จ้ะ <laughs> กูรู้นะคะ ไม้อีดอก เขาจองกฐินมึงจ้านะคะ กูจะบอกมึงให้ว่า มึงรอแล้วกันนะคะ เขาบอกแล้ว พายกระซิบมาบอกแล้วเขาเอาหมดแหละ ใจเย็น เขาเอาเก็บทีละคลิปทีละตัวสองตัว ไม่งั้นไม่ดิ้นหรอกจ้ะแคะ มึงก็โดนเยอะ กูจะบอกให้ อีตัวเดียวออกมานั่งด่าผู้สูญเสียนะคะ มึงโดนแน่นอน <laughs> พายกระซิบบอกจ้า นะคะ ไม่บอกอีหัวแดง หัวแดง หัวแดงเนี่ย ว้าย ออกมาล่อเป้าอีสัตว์เอ่ยชื่อเขา <laughs> ตายแล้ว หลุดจ้ะ หลุดโลกแก มึงจะสะเทือ มึงอะแบบไอ้สังคมเหลือเดน <laughs> เมาเลยเมาทุกวันไอ้สัตว์ ไม่เมาธรรมดาแล้วดีดด้วย อู้ย ชอบขี่ม้า ชอบควบม้า อุ้ยตายแล้ว ไปควบตรงไหนคะ ควบตรงไหนนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัว อุ้ย เลี้ยงม้าไว้เหรอจ๊ะ ชอบควบ ว้าย ตายแล้ว แคะเอ้ย นะคะ กูจะสมเพชเวทนามึงเด้อค่ะ อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีส้วมนะคะ ส้วมเขาลูกคุณหนูจ้า ลูกผู้ดี อุ้ยตายแล้ว อิจฉาว่าเขามีเงินเยอะ เนี่ยค่ะ เบาบอกว่ามันไปเผากระเป๋า กูไม่เสียดายเงิน กูไม่ได้เสียดายเงินเลย <laughs> ของเน่าๆ กูไม่เก็บ กูบอกแล้วนะ กูมีเยอะนะคะ กูบอกให้ วิตายแล้ว กูสะใจว่ะนะ ไปดูนะคะ อุ้ย หลักฐานมึงมีเยอะนะ แต่กูเอาเก็บไว้ ไม่ต้องมาล่อซื้อกูหรอกนะ กูไม่หลงกลมึงหรอก กูได้วิชามาจากพวกมึง อีพวกมิจฉาชีพ จับมือกันจูบมือกัน มึงเห็นไหม อีพี่สาวมึงอะ มันหนีออกนอกตะเข็บอะ มึงเห็นไหม มันพูดอะ อย่างที่กูพูดไหมว่า นี่นะ มันตกลงเรียบร้อยนะ ไอ้เรื่องคดีเนี่ยนะคะ มันความจริง มึงก็ติดหกคดีจ้า เพราะกูฟ้องตรง อีสัตว์เสียเงินไปแล้ว เออ วางเงินไปแล้ว 150,000 เข้าใจไหม เออ นี่แหละ ไอ้ควาย มึงจะมาโกหก FC ตอแหลว่ามึงมีคดี คดีเดียวที่มึงชนะนะคะ นอกนั้นอ่ะ มึงอ่ะ ตุยจ้า กูจะบอกให้ FC อ่ะ มึงยังเชื่ออีสัตว์หมาจะหลอกแดกมึงอีก อู้ มันจูบปากกันกับอวตารมันไว้สามตัวเนี่ย สุดท้ายเป็นไง อีชาติหมาเนี่ยไปจูบปากมัน ไปคุยกันไง เออ มาเคลียร์ มาเคลียร์กันได้ เดี๋ยวกูออกไปข้างนอกแล้วบ่เป็นหยังดอก พอได้เงินแล้วปั๊บพู้นน่ะ ไปเล่นสล็อตค่ะ อุ้ย พู้นน่ะ แม่มันไปพู้นน่ะ สล็อต สล็อตคาสิโนพู้นน่ะ กูจะมีเงินกูจะไปทำงานว่าสัตว์เนี่ย ว้าย ตายแล้ว นั่นแหละกำพืชของมึงนะคะ มันหลอกว่าทำไมมันถึงหักหลังกู มันไม่อยากจ่ายกู มันบอกว่ากูมาสร้างวีรกรรมก่อน อีสัตว์ กูไม่เคยไปนั่งด่ามึง กูไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องแลกคดีอีสัตว์นะคะ อุ้ย หลักฐาน voice mail มีเยอะทุกอย่างนะคะ กูเก็บไว้นะคะ เอาไปต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ เดี๋ยวมึงก็คอยดูแล้วกัน กูจะดูหมากัดกันก็ตัวไหนจะได้เข้าคุกนะคะ เข้าคุกไม่ได้หรอก เพราะอะไร มันเห็นแก่เงินค่ะนะคะ อีสัตว์หมาตัวนี้มันเห็นแก่เงินนะคะ มันก็เลยไปคุยจูบปากกับไอ้แคะ เออ นะ กูว่านั่นหรอก มึงเอามาให้กูโลด กูบ่ไปเปลี่ยนหรอกอีสวมนะ เรื่องนี้กูจะเปลี่ยน กูเอาเงินดีกว่าเนาะ เอาเสร็จแล้วกูก็สิหนีออกนอกไอ้ประเทศ แล้วก็บ่ต้องมีปัญหานำกันอีก แล้วมึงส่งเข้าบัญชีกูเลยเด้อ มาตกลงกันนะคะ กูจะบอกให้พวกมึงอะนะคะ โดนไอ้สัตว์หมาไอ้แคะหลอก อวตารหลอกนะคะ อู้ย มิจฉาชีพหลอก แต่ละตัวมิจฉาชีพด้วยกันจ้า หาแดกด้วยกัน พอเจอกูสายบุญตัวจริงนะคะ ฟ้องด้วยหลักฐานจากกูอะนะ เงินกูหมดเป็นแสนแล้วค่ะ ของจริงค่ะ มึงเห็นไหม เงินกูจาก 500,000 กว่านะคะ ลดเหลือมา 400,000 กว่า อัปเดตนะคะ เยอะก็ยังน้อยอะ กูก็เบิกใช้มั่ง อันนี้มั่ง เงินกูเข้ามั่ง ว้าย สารพัด กูมีเงินเล่นจ้า กูไม่ต้องไปเดือดร้อนใครนะคะ แค่กูบอกแล้วเนี่ย อุ้ย เนี่ยนะคะ กูเลิกนะคะ กูไม่ช่วยเหลือใครหรอกค่ะ มึงไม่ต้องมาตอแหลนะคะ อีดอก อีฉานะคะ ที่กูเหมาร้านมึงนะ กูเหมาร้านมึงนะ พูดดีๆ อยากให้กูเหมาร้านเนี่ย มามุดหลังบ้านกูอยากได้เงินกู อุ้ย อีสัตว์นะคะ อุ้ย ขนาดกูตื่นขึ้นมา อุ้ย ตายแล้วหมาเห่านะคะ กูก็เลย เออ อะ ให้มึงสักหน่อยหนึ่งนะ มึงจะได้มีคอนเทนต์ออกมานั่งหลอกแดก FC เขานะคะ นี่แหละค่ะ บอกว่าช่องกะลีดกะลาดช่องไหนที่เอาไปเล่นนะคะ ไปด่ากู กูไม่ได้แคร์หรอกค่ะ กูให้พวกมึงไปเล่นแล้วมีคอนเทนต์แล้ว ไอ้ความจริงก็คือความจริงจ้ะ ไอ้คนไหนที่ตาบอดยังเกลียดชังกูอะ ก็ยอมเกลียดชังไปตานะคะ กูไม่ได้แคร์นะคะ คนไหนจะมานั่งด่ากูอะ กูเอามาเปิดเผยมึงเลยว่า อีสัตว์หมาตัวนี้มันเสี้ยมกูจ้านะ มันหลอกให้กูไปนั่งด่าพวกมึง กูยังไม่ไปด่าเลย กูก็รู้นะคะ เรื่องส่วนตัวเกลียดใครเกลียดมันนะคะ กูไม่ได้เกลียดพวกมึงนะคะ เพราะอีสัตว์หมานี่มันเกลียดส่วนตัว มันก็หลอกมาให้กูอะ ส่งมา ส่งมา อู้ ดูนะ หลักฐานนะคะ เยอะมากนะคะ หลักฐานของมาดงมาดามอะไรเนี่ย ไม่รู้ดามไหนนะคะ เขาส่งมาให้กูเนี่ย ไม่รู้นะคะ ก็ส่งมา อุ้ย คนเดียวกันค่ะ คนเดียวกัน ทั้งรูปทั้งอะไรทั้งอะไรมา อู้ อยากส่งให้จังเลยนะคะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่านะ เขาก็ไม่ได้หวังดีอะไรกับเราหรอก มันก็ยังมานั่งด่ากูอยู่ กูจะไปช่วยมันทำไมล่ะคะ สู้ไปเถอะจ้ะนะ ถ้ากูคิดอยากจะช่วยนะ กูมีหลังบ้านพี่ทนายอยู่นะคะ กูส่งให้ได้นะคะ แต่ว่า เออ สู้กันไปเองละกันนะคะ กูไม่เกี่ยวข้องนะคะ คดีใครคดีมันไม่เกี่ยวกับกูนะคะ อันนี้กูก็เอาออกมานะคะ ให้เป็นหูตาสว่าง ทำให้แบบทุกคนน่ะนะคะ เป็นบทเรียนนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะที่เอ่ยชื่อไปน่ะนะคะเพราะว่าไปไม่ได้ไปพาดพิงนะคะ เพราะว่าเป็น คอมเมนต์นะเขาอีสัตว์ตัวนั้นของต้นฉบับเพราะกูจะไม่ต้องไปแก้นะไม่ต้องไปปลอม เพราะมันบอกว่าอีพวกนี้คือศัตรูมันจะเก็บนี่ไงรายชื่อกูออกมาให้มึงดูแล้วไง กูก็ยอมนะ เอามาให้ไม่ใช่มานั่งฟ้องกูล่ะฟ้องกูข้อหาอะไร กูเอามาให้พวกมึงรู้ตัวว่ามันแค้นพวกมึง มันหาทางเล่นมึงทุกตัวเลยนะจ๊ะมันติดบัญชีดำเอาไว้แล้วนะคะ มันมีโอกาสอ่ะมันจะเอามึงนี่ไงมันก็รอนะหลอกให้กูกับ คนอยู่หลังบ้านเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือมันให้มันรอดคุกคดีออกมามันต่อสู้ที่ไหนได้ มันฆ่ากูทั้งอ้อมเลยเห็นไหมคะกูโง่ตรงนี้แหละค่ะเพราะกูใจบุญเพราะกูใจดีนะคะ กูบอกให้เลยว่าพวกคุณไปคิดรับมือมันเองนะคะ ไม่ต้องมาใส่ร้ายไอ้นี่กูเอามาให้ดูนะ จะเรียกว่ากูไม่ตอแหลหลักฐานกูมีค่ะ กูเป็นคนที่นะ ถ้าไม่มีหลักฐานนะกูไม่ให้หรอกค่ะสลิปเงินน่ะกูให้มันนะทุกเดือนทุกเดือนเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้ง บางครั้งอะสลิปกูอะที่ให้น้องนะคะมันบางคนส่งไปออดนะสลิปก็อยู่กับน้องเขานะคะเขาไม่ได้ส่งมาให้กูมึงคิดดูเดี๋ยวกูจะไม่หมดเป็นแสนได้ไงอีควายเงินกู500,000กว่าเห็นไหมที่กูคบกับมันมาเนี่ยอันนี้หมาดๆนะคะ2525เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพิ่งไปอัปเดตมาใหม่ๆนะคะ เงินกูยังเหลือนะคะตายแล้วอย่าดิ้นนะแค่มันเจ็บใจว่ากูขี้เหนียวกูไม่ช่วยเหลือมันนะเพราะกูรู้นิสัยสันดานมันไงมันด่ากูมาตลอดมันจิกกูตลอดทั้งนี้เงินกูให้มันโดยที่ไม่คิดเอาเงินคืนด้วยทำบุญทำทานนะคะมึงเห็นว่ากูใจดีขนาดไหนอีสัตว์พี่น้องกูกูยังไม่ให้เลยนะคะ ถ้าเขาจำเป็นเพราะพี่น้องกูมีอันจะแดกจ้ะ อะไรที่กูช่วยได้กูก็ช่วย นี่แหละค่ะกูบอกให้เลยนะอย่าเห่าอย่าเห่านะคะ เล่นผิดคนนะกูได้วิชามาจากพวกมึงแล้วแค่เอ้ย นะฮะสันดานมึงไอ้เหี้ยที่มึงพูดเอาดีเสียตัวเองอ่ะหลอกจกตา FC อ่ะมึงอะตกเป็นจำเลย6คดีนะมึงแค่ชนะ1คดีมึงไปต่อสู้กับมันแล้วกันนะคะไม่ต้องมาบอกว่านี่แหละคดีนี้จะได้ลอกอีส้มกูไม่เคยพูดจ้ะกูบอกแล้วมันแลกไม่ได้ถ้ามึงจะแลกนะคะถ้ามันจะแลกถ้ามันไม่เหี้ยถ้ามันไม่สันดานอ่ะมันไม่มาแทงหลังกูก่อนออกลายก่อนหรอกนะมาเสี้ยมหลังมาแทงหลังออกมาด่ากูก่อนหลักทุกคนเขาก็รู้ค่ะเขาไม่ได้โง่หรอก FC ทุกคนเขามีสตินะคะ พลังเละพลังเละอยากอีส้มก็ไปนะอุ้ยควายมึงเห็นไหมน้องเขาไหมเขาบอกเขารักป้าส้มนะคะเข้าข้างป้าส้มว้ายตายแล้วแค่ดิ้นใหญ่เลยกูพูดความจริงนะแล้วแต่ความ ใครเขาจะเอากูไม่เอากูนะกูไม่ได้เข้าไปเข้าข้างเขานะคะกูอยู่ส่วนของกูค่ะแต่กูก็ปกป้องเขานะเพราะมึงเป็นศัตรูกูนะคะแค่ อีสัตว์อุ้ยดิ้น รอดคุกไหมเนี่ยมึงบอกว่ามันไม่ยอมแลกไงมันจะเอามึงติดคุกมันบอกแล้วไงอีควายเนี่ยที่พวกมึงยุติกันที่ออกมานั่งด่ากันเพราะอะไร ให้ไปสู้ในชั้นศาลมันเป็นโจทย์แล้วว่ามันเป็นโจทย์ชนะชนะไม่งั้นจะบอกว่าป้าส้มนั่งดูสวยๆเลยจ้าเนี่ยมันรู้ว่ามันชนะมันได้แล้วอะมันก็เลยหักหลังกูว่าวิกูเอาเงินไปดีกว่าว่ากูไปเล่นสล็อตดีกว่าแล้วก็ไม่อยู่นั่นมันขนบ้านบ้านมันก็ย้ายแล้วว้ายมึงคอยดูนะเฮ้ยไม่เจอมาแล้วนะคะเพราะสิ้นเดือนมันต้องจ่ายค่าบ้านนี่มันไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านมันขนของเต็มรถไปแล้วจ้าสายลับบอกอุ้ยตายแล้ว นะคะอีเสือกมันก็เสียมไงมึงไปโลดไปโลดนะคะไปโลดนะสิเพราะว่าอะไรมันไม่อยากให้มึงกวนเงินนะคะมึงก็จะยืมเงินมันกวนมาพอนี้มันได้เงินแล้วค่ะมันก็ไปบินนะคะดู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 ไปแล้ว อุตสะใจนะคะไม่รู้จะถูกหวยหรือเปล่านะคะไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะยังมีเงินอีกเยอะนะคะถ้าถูกนี่จะมาบอกนะคะไม่ตายแล้วเอ้ยเมื่อคืนก็ฝันดีนะคะแต่ก็ออกมาซื้อไม่ทันหรอกค่ะ ก็บอกเลยนะคะอ่ะเจอกันใหม่นะคะ FC นั่งไปด้วยขี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าเหม็นขี้ไอ้หน้าไอ้สัตว์หมาไอ้ขึ้นอื่นมึงเอาเข็มทิ่มหน้ามึงเลยนะน้ำหนองจะได้พุ่งเลยนะมึงสะสมหนองสะสมความเครียดไอ้สัตว์ไม่รอดคุกนะคะมันก็บอกแล้วคุกคุกคุกนะคะอุ้ย message ที่มันออกมานั่งพูดเยอะแยะไอ้การที่มึงเอาอันนา message ที่ว่าแชทมาน่ะมึงไปแต่งเรื่องค่ะไม่ใช่ของกูเลยนะคะไม่ใช่กูมึงไปปลอมลายอีสัตว์นะคะอุ้ยตายแล้วแค่มุดหลังบ้านกูอะอยากเคลียร์กับกูเลยอยากได้เงินกู <laughs> หน่อแตกเม็ดเดียวเส้นนิดเดียวกูก็ไม่ให้มึงจ้ะนะคะ อ่ะโชคดีนะคะแค่รอรับมือมันนะถ้ามันกลับมานะคะโชคดีเพราะอะไรมันต้องการเงินไง มันไปเล่นก่อนเล่นเสียมากับมันจะมาเรียกพวกมึงมันจะมาเรียกร้องตบทรัพย์พวกเพื่อนๆมึงไงนะมึงดูเลยรายชื่อนะอู้ยังมีอีกเยอะนะคะแล้วบอกว่ามันไปได้มันเอาส่งรูปนะคะอีลิงนะลูกสาวมันนะอุ้ย8 ขวบอีนี่นะดูลูกมันสิแลดเหมือนแม่มันเลยอ่ะมันนะอุ้ยดูอายุ8 ขวบดูมันแต่งตัวสิมันแลดเหมือนแม่มันเลยอุ้ยนี่นะคะจะบอกให้นี่กูบอกให้เลยว่ามันอะหลักฐานมันส่งให้กูมันเสี่ยมกูสารพัดกูว่าเอ๊ะนี่เป็นใครเป็นใครมึงรู้หรือยังไอ้หมูมันพูดถูกค่ะหมูลูกสาวคุณแม่ยังรักนะคะใครจะด่ากูก็ไม่สนใจค่ะนะคะลูกหมูเอาไปเล่นได้เลยนะคะให้ลูกหมูจะได้มีคอนเทนต์เล่นนะคะไม่เล่นก็ไม่เป็นไรคุณแม่ไม่ได้บังคับนะคะคุณลูกสาว คุณแม่ตาสว่างจ้า รักลูกหมูนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ระวังทัวร์ลงมึงนะเว้ยนะคะมึงอยากด่าก็ด่าไปกูไม่เป็นไรกูสะใจค่ะเพราะกูได้เปิดหูเปิดตาตาสว่าง <laughs> นะคะใครจะมานั่งด่ากูไม่แคร์ค่ะนะคะกูเล่นอีสัตว์หมาตัวนี้พอนะคะอุ้ยอีกิงของดินค่ะอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้มึงเจอไม่ได้โกอีสัตว์ กระไพกระซิบอะก็บอกเพื่อนเจออีนี่เจอ ไอ้แค่ดิ้นล่อซื้อไอ้แค่ออกมาเอ่ยชื่อเขา เดี๋ยวโดนฟ้องอีก เอ้ยแค่ดิ้น มึงล่อซื้อคนอื่นล่อซื้อกูมึงอ่ะกูก็ล่อซื้อมึงคืนมั่ง สะใจ ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ กูเลยจะเริ่มฉลาดขึ้นแล้วก็แค่ได้วิชามารกับมึงกับอีปิง <laughs> สะใจ อุ้ยขี้กันนะ ขนาดขี้กูยังน่ารักเลยอะขี้ยังสวยเลย เพราะกูเหม็นหน้ามึง กูเลยต้องมานั่งขี้ <laughs> พอผัวกูนอนกูอะมารยาทดี กูไม่อยากผัวกูตื่นจ้ะผัวกูทำงานดึกนะฮะ กูเป็นมาดามอยู่บ้าน นั่งกินนอนกินสบายสบาย มึงเห็นตู้กูไหมเดี๋ยวกูเปิดมึงดูนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เออโอเคโอเคโอเคเด้อ นี่ไง ไอ้แค่ไอ้พวกกะหรี่น้อมเน่านะคะ มึงดูนี่ตู้มันใหญ่ขนาดไหนนะคะ นะสูงขนาดไหนกูทำธุรกิจมาก่อนเนี่ย นะของกูเต็มตู้จ้า อันนี้ทำลูกชิ้นนะคะ เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วค่ะ ก็จะต้องปั่นลูกชิ้นนะคะ5 กิโล มากูทำขายด้วยนะคะ คนสั่งกูก็ทำกับข้าวกูเพียบค่ะ ไม่ต้องกลัว ขนาดกูคนเดียวนะคะเต็มหมด มึงดูลึกๆขนาดนี้จนผัวกูต้องทิ้งนะยังมีอีกนะคะ ยังมีอีกนะคะอี สัตว์เดรัจฉาน มึงดูตู้ใหญ่ขนาดไหนมึงดูดิ มึงดูดิตู้ใหญ่ขนาดไหนอีสัตว์นะคะ อาหารไทยกูเต็มหมดค่ะ นะคะเต็มหมดนะคะ ของแดกกูคนเดียวนะคะหมูหมาปลาไก่ปิ้งปลาหมึกมีหมดค่ะเพราะกูอ่ะบ้านกูอยู่ไกลนะคะตีนกงตีนไก่ตีนหน้ามึงก็มีสลัมกูมีหมดค่ะนะคะอาหารบางครั้งกูทำกูก็ต้องเข้าช่องฟิตเอาไว้ เวลามากินเนี่ยลาบแหนมนะคะ น้ำพงน้ำพริก เห็นไหมคะกูไม่ได้อดอยากนะคะ นะบางบ้านเนี่ยเมียฝรั่งตกอับบางคนมานั่งด่าดูถูกกูเนี่ย แดกอย่างกูไหมจ๊ะอุ้ยหลังกูมีแดกอย่างกูไหมคะทำลูกชิ้นจ้ะ กูอะไม่ได้เป็นคนที่ว่างงานเหมือนมึงเข้าใจไหมอีสัตว์นะคะ เนี่ยเห็นไหม โอ้เป็นน้ำแข็งเลยต้องเอาออกมาไว้เยอะ กูต้องทำลูกชิ้น เห็นไหมคะแม่อีสัตว์เอากับข้าวน้ำเน่ามากินน้ำเก่าไอชาติหมา คนอย่างกูอะทำแดกทุกวันจ้ะ โอ้โห กูแดกคนเดียวกูอยากแดกอะไรกูก็แดกจ้ะไม่ใช่ว่าจะเป็นมึงออกมานั่งเห่าอู้อิจฉาตาร้อนกูอีควาย เออบ้านกูคฤหาสน์นะจ๊ะ กูก็เป็นเจ้าของบ้านจ้ะ <laughs> กูเป็นเจ้าของบ้านจ้ะกูทำอะไรก็ได้นะคะ ผัวกูเนี่ย รักและหลง บอกว่ามึงจะไล่ออกจากบ้านอะคอนเทนต์กูมากี่เที่ยวแล้วคะ น่าเห็นไหมล่ะ ไล่กูไหม ไอสัตว์ไล่มึงรับผิดชอบกูเปล่าไอสัตว์ เห็นไหม กูอยากทำอะไรอะมึงดูดิบ้านกูอะอาหารไทยเพียบ ของเต็มจ้ะไม่ได้อดอยากนะคะ จำเอาไว้กะลาหัวมึงเอาไว้ ดูถูกคนอื่นเขาว่ามึงก็ไม่มีจะแดก ถึงตกต่ำไงคะ ขายไส้เดือนย่าง5 บาทแม่จ๋าอยากขายตอนนี้นะคะเอาน้ำยาล้างหีอะไรก็ไม่รู้นะคะหีเน่าโอ้ยอีแต่ละตัวก็ประกาศตัวเองว่าหีเน่าค่ะแม่หีเน่าก็เลยต้องสั่งซื้อเยอะๆนะคะว้ายตายเลย โอ้ยตายแล้วประกาศตัวเองโฆษณาตัวเองก็ตัวเองหีเน่า คิงคองเอาไปเยอะๆหน่อยนะคะสั่งเป็นแสนหน่อยนะคะ อีกระเทยแค่ นะกูไม่ได้บอกว่ากูช่วยมึงซื้อเป็นแสนกูบอกหลายหมื่นจ้ะมึงตอแหลมึงใส่ความมึงเหมือนกับอีสัตว์หมาและอีปิงทะเลน่ะนะอีเนรคุณน่ะมึงก็เนรคุณคนมึงเนรคุณแม่น้องเข้าใจไหมเนรคุณแม่น้องมึงหาแดกกับเขาออกมานั่งด่าเขามึงอ่ะมึงล้อหมายเลยจ้าเขาจดจัดทัวร์ให้มึงอยู่รัวๆนะ อย่าลืมพวกมึงอะโดนแน่เขาเอาทีละตัวพายกระซิบอะโดนโดน ไม่รอดหรอกพวกมึงอะ <laughs> เห็นไหมคะตัวขนาดตอนเพิ่งตื่นยังสวยเลยอะนะภาษาอะไรจ้าอุ้ยขนาดนะอุ้ยอีเมียปลาจวดอะใส่แล้วเหลือแต่กระดูกเนี่ยหน้ามันสวยตรงไหนวะเออกู60มึงดูดิ แต่พวกมึงแค่30กว่ามันสวยตรงไหนวะแม่งแดกพากันแดกเหล้าแดกยาแดกสารพัดแดกอุ้ยแต่ละตัวขนาดอายุยังน้อยไม่รักษาสุขภาพเลยเป็นมะเร็งตายเด้อ แดกเหล้าหลายนะความเครียดกูเข้าใจนะแค่แพ้คดีอ่ะนะคะอีสัมภเวสีตัวนั้นน่ะดิ้นนะคะ ยอมรับความจริงหน่อยอย่าโกหก FC ขอร้องนะคะอย่าหลอกแดกหลอกขายเขาเลยนึกถึงแบบ FC เขาที่ไม่มีนะเมียฝรั่งเมืองต่างประเทศขายหีมาเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินที่จะไปอุดหนุนมึงแล้วนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้หน่อยละกันนะ กูเอาเปิดแค่นี้แหละคลิปๆนะหลักฐานนะกูมีเยอะถ้าคุณอย่างกูอ่ะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวดิ้นนะฮะเดี๋ยวหาว่ากูแต่งกูเตือนไงไอ้พวกกระเลียดกระลาดพวกช่องเล็กที่มันนั่งด่ากูน่ะมันจองหมดนะอีกะหรี่เลเซียมาเลเซียหรือเกาหลีน่ะมันก็เอามึงมันหาชื่อมึงอยู่ ชื่อจริงนามสกุลจริงอ่ะ กูไม่ได้หยอกเล่นนะคะจะมานั่งเห่านั่งด่ากูกูไม่ได้แคร์ก็นะคะกูไม่ได้สนใจ <laughs> สะใจนะคะสะใจถึงใจเธอแล้วหรือยัง กู60กับพวกมึงอ่ะหน้าหนอแตกหรือ30กว่าน่ะสวยอย่างกูไหมจ๊ะเงยกูละดาราเก่ามึงรู้ไหม <laughs> โอเคค่ะเอาแค่นี้อ่ะเยอะเย้ยเยอะเย้ยแค่นะคะมึงเป็นไงไปเอาพี่สาวมึงไปดักเอาไว้นะเออมึงหาเงินไปเยอะๆนะมันจะเอารอมึงอ่ะมึงต้องหาเงินเป็นล้านเพราะมึง6คดีนะไอสัตว์นะคะไปไต่ยังไต่ถังหรือยังไต่แล้วมั่งยกแล้วอ่ะไต่แล้วมั่งไม่ไต่มั่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเงินว้าย FC กูไม่ได้โกหกนะ แค่หกก็ดี ไม่อย่างนั้นมันจะออกมานั่งเห่าเลยจ้าไม่ได้ยุบปากค่ะ แต่ว่าไปตกลงกันเอาไว้ว่า ถ้ากูออกนอกตะเข็บเมื่อไหร่นะ แล้วก็อย่าลืมโอนเงินให้กูนะเออสงสัยไปเซ็นยกกันเรียบร้อยแล้วละมั้งแลกกันเรียบร้อยแล้วละมั้งแลกได้ไงอีนั้นมันเป็นโจทก์โอ้ยไอ้ควายนี่ตกเป็นจำเลยที่คุก โดนคุกกี่ครั้งแล้วคะมึงคุกตกคุกอยู่ด้วยกันเลยโดนกี่ครั้งแล้วคะคุกกูช่วยออกมาจากคุกสามคุกอีสัตว์มานี่ออกคุกกี่ครั้งแล้วคะสองครั้งเว้ยตายแล้วแค่ มันอะหลักฐานมันมีนะหลักฐานมันมี มันไม่ได้พูดแต่น้ำเน่าอย่างมึงอย่าแต่งเรื่องนะคะ อย่าดิ้นอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกูอีนี่ไปโกงเงินวัดไปเป็นพลงพลมอุ้ยซ้ำซากจ้ะ FC เขารู้ว่าซ้ำซากค่ะมันไม่ใช่ความจริงว้ายไม่แน่กูกลับไปทำงานอีกนะเนี่ยเดี๋ยวกูรักษาหลังก่อนนะคะกูกลับไปทำงานอีกนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วช่วงนี้ว่างงานก็ต้องนั่งเล่นตบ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 กันเขาคนมีความสุขอะไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร ขนาดเสียเงินน่ะโดนอีนี่หลอกนะคะกูยัง ทำใจได้อะกูไม่ได้บันดิ้นบอกว่ากูโดนหมายจกมึงหมายจับกูนั่งร้องไห้ไหนกูนั่งร้องไห้กูไม่เคยร้องไห้ค่ะกูดีใจ <laughs> ที่มึงเสียเงินไปเป็นแสนแต่ไม่ได้อะไรนะคะเป็นปี2 ปีแล้วค่ะโอ๊ยตายแล้ว2 ปีแล้ว ได้ยินข่าวว่ากฎหมายใหม่ออกมานะ ฟ้องหมิ่นประมาท5 ปีไม่ใช่เลยจ้าว้ายตายแล้วแกดิ้นหนักไม่ต่อแล้วกูไม่น่าพูดเลยนะคะ สงสารนะพยายามปั้นน้ำเป็นตัวให้ FC สงสารดูหน้าดิกำพืชมึงต้องพฤติกรรมมึงอะมึงต้องเปลี่ยนไปเยอะนะคะนะออกมานั่งด่าคนนั้นคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีเขาอะอีกล้วยอีดำอีแค่อะไรนะมึงไม่ต้องไปด่าเขาหรอกมึงต้องด่าตัวเองก่อนนะตักน้ำใส่โฉลกชะโงกดูเงาก่อนนะคะชีวิตมึงจะไม่รอดมึงอะก็ต้องซัดเซ็ตปเนจรเห็นไหมไปเลียแค่เลียขาไอ้ขาหมู ตกต่ำไหมเมื่อก่อนกัดกันกับมันอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหสารพัดไอสัตว์มึงเวลามึงส่งแชทส่งอะไรในเสียมกูเนี่ยอุ้ยมึงไม่ยอมรับอีสัตว์ภาษาอย่างกูอันเอาแชทอันนั้นมาพูดเขาเข้าใจนะกูปกป้องกูพูดร้อยครั้งค่ะอย่าไปยุ่งน้ำมันเด้ออย่ามึงก็เหมือนกูอีสัตว์หมากูอะไรเตือนอีควายนั่นแหละอย่าไปสั่งคดีเพิ่มเด้ออย่าไปหาเขาอย่าไปสั่งคดีเพิ่มเด้อแม่นบ่กูก็เตือนมึงเหมือนกันแหละอย่าไปสั่งคดีเพิ่มเด้อนะแค่อย่าไปด่าผู้นั้นเด้อระวังเด้ออีนี่มันเป็นอย่างซันเด้ออีนี่เป็นซีเด้อมันเรื่องจริงบ่ล่ะนะแม่สอนลูกไงค่ะมันผิดด้วยเหรอแค่ว้ายตายแล้วดิ้น <laughs> อ่ะแดกกาแฟก่อนนะคะอยากจะได้ทำงาน <coughs> งานบ้านเนี่ยเยอะแยะนะคะ เจ็บคอกับพี่น้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวจะมีมาเปิดนะคะ ยังไม่เดี๋ยวจะทยอยเปิดคลิป เดี๋ยวเปิดคลิป เดี๋ยวกูหาทางเนี่ย ทำคลิปvoice mail ได้ก่อนนะคะทำคลิปแบบว่า ของเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์อ่ะกูกำลังเรียนรู้อยู่โทรศัพท์กูมันมีทุกอย่างแต่กู ไม่กล้าทำกูกลัวมันหลุดหายนะคะ เออ เดี๋ยวกูทำได้เดี๋ยวกูจะมาเปิดนะคะรอรอกดไลค์กดแชร์นะคะ